ไปเรื่องของปันผลสักนิดหนึ่งเมื่อคืนนี้มันมีปันผลของ 2 หน่วยลงทุน
อืม
ที่เป็นหน่วยลงทุนที่เกี่ยวข้องกับสื่อสารนะครับนั่นก็คือกรณีของ 3BBIF นะฮะหรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์นะครับก็
ครับ
3BBIF เนี่ยฮะเมื่อคืนก็ประกาศเรื่องของการจ่ายปันผลก็ถือว่าการกลับมาจ่ายปันผล อีกครั้งหนึ่งฮะสำหรับตัวของ 3BBIF นะฮะเขาจ่ายปันผลนะครับงวดไตรมาส 4 เนี่ย 0.224 บาทต่อหน่วยนะฮะก็ใช้เงินประมาณสัก 1,792 ล้านบาทเศษๆนะครับก็มีกำหนดขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้นะฮะวันศุกร์ที่ 13 นะครับก็เนี่ยฮะ 0.224123 อันนี้แบบเต็มๆเลยนะ
อืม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 
อันเนี้ย ก็ 13 กุมภาพันธ์นะฮะในแง่ของการ ขึ้นเครื่องหมาย XD สำหรับสายปันนะฮะของการจ่ายปันผลของทาง 3BBIF นอกเหนือจากนี้ฮะก็ยังมีตัวของ DIF
ครับ
กองทุนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลหรือว่า DIF เนี่ยฮะ งบยังไม่ออกนะแต่เขามีการจ่ายปันผลนะครับประกาศจ่ายปันผลงวดไตรมาส 4 นะครับ 0.2222 นะใกล้ๆเคียงกันนะขึ้นเครื่องหมาย XD วันเดียวกันเลย
อืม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 
13 กุมภาพันธ์นะครับก็รับเงินปันผลวันที่ 9 มีนาคม น่าสนใจนะครับคุณจตุพรฮะเพราะว่าการประกาศจ่ายปันผลของ DIF เนี่ยเกิดขึ้นเขาแจ้งตลาดทีหลังของตัวของ 3BBIF นะ อันนี้เขาเรียกว่า ต้องทันกันนะเพราะ 3BBIF เมื่อวานเขาก็ประกาศผลประกอบการออกมาเนี่ยกำไรสุทธิในไตรมาส 4 อยู่ที่ 1,618 ล้านบาทนะครับก็ทำให้ทั้งปี 2018 6,224 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นนะครับประมาณสัก 4% ในแง่ของทั้งปีนะครับในแง่ของ รายไตรมาสนะครับเทียบ year on year เนี่ยก็ตกประมาณสัก 6% กว่าๆอันเนี้ย 3BB เขางบออกมาแล้วก็ประกาศจ่ายปันผล แต่คล้อยหลังไม่นานฮะ DIF ไม่ยอม ประกาศจ่ายปันผลก่อนเลยงบยังไม่ออกนะแต่ประกาศจ่ายปันผล
อืม
22 สตางค์เศษๆอย่างที่ว่ากันไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจับตาเบื้องต้นก่อนนะ
ครับ
ก่อนเปิดตลาดเนี่ยนอกเหนือจากตัวของ AIS Gulf True แล้วก็ยังมีเรื่องของการบินไทยแต่ก็จับตาหน่วยลงทุนอย่าง
ครับ
3BBIF กับตัวของ DIF ให้ดีก็ประกาศจ่ายปันผลออกมาแล้วนะฮะก็ยิวเป็นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวลองคำนวณกันดูนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่บอกกล่าวกันก่อนตลาดเปิดนะบอกกล่าวกันก่อนนะฮะเพราะเปิดมาแล้ว
อืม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 
นะบรรยากาศจะเป็นยังไงมาว่ากันนะครับ